สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องไอเดียนะครับ ได้หมวกแล้วก็ทรงผมใหม่นะครับ น้ำลายย้อยลูกเช็ดก่อน โอ้โห สวยเลย น่ารักเลย เอ๊ะ ทำไมหนูมีผมวะ เอ๊ะ ชอบไหมลูก ไอเดียชอบไหมครับ ชอบไหมมีผมอย่างเงี้ย นี่ บอกพ่อก่อนชอบไหม ชอบไหมครับ ชอบไหมไอชอบไหมไอชอบไหม ไอชอบไหม มีดอกไม้ด้วยนี่นะ เข้ากับชุดเลย เมื่อเช้าใครว่าขี้แตกอ่ะ ไอเดียหรือเปล่า นี่นะครับทรงผมใหม่ของน้องไอเดีย แบวเอ่ยเอ๊ะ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 เพื่อพ่อกันเร็วๆชอบไหมลูก ชอบไหมลูก ชอบหมวกไหมลูก เอ๊ะ มองโทรศัพท์ ถ่ายทำไมว่า ถ่ายไอเดียทำไมว่า เสียงรถ เสียงรถ อุ้ย อุ้ย เสียงรถ อุ้ย
โอ้ย
<laughs> สงสัยไอ้รถอะไรวะ รถไถ ง่วงอะมั้งเนี่ย
ง่วง
น้องไอเดียจะลาไปก่อน บ๊ายบายก่อนนะ บ๊ายบายนะลูก
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย น้องไอเดียลาไปก่อนนะครับ น้องไอเดียลาไปก่อนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ ปิ๊งปิ๊งแล้วสนใจรถไถ